สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Naree Handmade นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการถักก้นกระเป๋านะคะ ลายตาข่ายค่ะ โดยปกติเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีการถักก้นกระเป๋าที่เป็นลักษณะถุงแกงนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ วันนี้จะมาแนะนำการถักก้นกระเป๋าลายตาข่ายแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันนะคะ เราเริ่มต้นการถักโซ่นะคะ โดยการเอาเข็มทาบไว้ด้านหลังค่ะ อ้อมมาด้านหน้าแล้ววกกลับไปด้านหลังนะคะ เกี่ยวเชือกเข้ามา นับโซ่นี้เป็นโซ่ที่หนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่นับโซ่นี้เป็นโซ่ที่หนึ่ง เพื่อนๆก็นับโซ่ต่อไปได้นะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากนั้นให้เพื่อนๆเอานิ้วจับไว้ตรงที่โซ่ที่สิบห้านะคะ แล้วเราถักโซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สามครั้งนี้ให้นับเป็นดับเบิลโครเชต์หนึ่งหลักนะคะ ต่อไปเราก็ถักโซ่อีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่อีกสามครั้งนี้เป็นโซ่ที่คั่นระหว่างดับเบิลโครเชต์ในมุมนะคะโอเคจากนั้นเราก็พันหัวเข็มถักดับเบิลโครเชต์ในโซ่ที่สิบห้าที่เราเอานิ้วจิ้มเอาไว้นะคะ ค่ะ ถักดับเบิลโครเชต์นะคะ โอเค ตรงนี้เราจะเอาเข็มกลัดติดที่โซ่ที่สามตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย นิ้วใหญ่บัง หนึ่ง สอง สาม ที่เรานับเป็นดับเบิลโครเชต์หนึ่งหลักนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดเอาไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มถักเป็นลายตาข่ายเลยนะคะ คือโซ่หนึ่งครั้งข้ามหนึ่งหลักถักดับเบิลโครเชต์หลักถัดไปนะคะ โซ่หนึ่งครั้งข้ามหนึ่งหลักถักดับเบิลโครเชต์หลักถัดไป ถักไปจนถึงหลักแรกเลยนะคะ โซ่หนึ่งครั้งข้ามหนึ่งหลักไปถักดับเบิลโครเชต์หลักถัดไปค่ะ ข้ามหนึ่งหลักไปถักหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลักถักหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลักถักหลักถัดไป ถักไปจนถึงหลักแรกเลยนะคะ โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้ไปถักในหลักแรก ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวรูมันจะถ่างออกไม่เป็นไรนะคะ ที่ที่ใช้หลักนี้เป็นหลักแรกตอนเริ่มต้น เพราะว่าเวลาเราถักแล้ว เดี๋ยวเรามาเติมตรงนี้มันจะกว้างขึ้น แต่ถ้าเราดึงให้ชิดกันมันจะสวยนะคะ ต่อไปในช่องของโซ่ที่หนึ่งนี้ เราจะถักโซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วในช่องนี้เราถักดับเบิลโครเชต์สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ จากนั้นเราก็ถักโซ่อีกสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วถักดับเบิลโครเชต์ลงไปในหลักเดิมนะคะ คือหลักสุดท้ายหลักนี้ ค่ะ ตรงนี้เราก็ดึงให้เข้ามาชิดกันนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์บนหลักที่หลักที่อยู่ตรงข้ามกันให้ตรงกันนะคะ ค่ะ โซ่หนึ่งครั้ง ถักดับเบิลโครเชต์หลักเดียวกับที่อยู่ตรงกับฝั่งตรงข้ามนะคะ ค่ะ เราถักทับเชือกที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลักนี้ ถักไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักดับเบิลโครเชต์หนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งนะคะ ถักมาเรื่อยๆ จนมาจนถึงมุมตรงนี้ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ ที่มุมตรงนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ แล้วเราจะถักดับเบิลโครเชต์อีกสองครั้งเข้าไปในหลักเดิมนะคะ ดับเบิลโครเชต์สองครั้งค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง ค่ะ เราถักดับเบิลโครเชต์สองครั้ง ตรงนี้ที่ติดเข็มกลัดไว้คือติดติดเข็มกลัดไว้ในหลักที่สาม ที่บอกตอนแรกว่าโซ่สามตรงนี้เท่ากับดับเบิลโครเชต์หนึ่งครั้งนะคะ รวมกับด้านนี้อีกสองครั้งก็เป็นสามครั้งนะคะ เราก็จะปิดแถวด้วยการจิ้มเข็มลอดห่วงไปในโซ่ที่สามที่เราติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะ ค่ะ ก็เท่ากับในมุมทั้งสองด้านมีดับเบิลโครเชต์สามหลัก ดับเบิลโครเชต์สามหลัก แล้วก็มีโซ่สามอยู่ข้างๆนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สองนะคะ เราก็ไปเริ่มต้นแถวที่สองในช่องโซ่สามตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลอดห่วงไปข้างหน้าไปในช่องหนึ่งครั้งนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดมาในห่วงข้างในค่ะ จากนั้นเราถักโซ่สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนับเป็นดับเบิลโครเชต์หนึ่งหลักนะคะ หนึ่งครั้ง จากนั้นเราถักโซ่อีกสองครั้ง โซ่สองจะเป็นโซ่ที่คั่นกลางค่ะ เราก็ติดเข็มกลัดในโซ่ที่สามนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดแถวค่ะ จากนั้นเราก็ถักดับเบิลโครเชต์เข้าไปในนี้สองครั้งนะคะ หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ เมื่อเราถักที่มุมเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะถักลายตาข่ายต่อนะคะ ด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักดับเบิลโครเชต์บนหลักนี้เลยนะคะโซ่หนึ่งครั้ง ข้ามโซ่ตรงนี้นะคะ มาถักดับเบิลโครเชต์บนหลัก ต่อไปนี้จะจะไม่ไม่พูดว่าข้ามก็คือหมายถึงว่าเราข้ามโซ่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็โซ่หนึ่งแล้วเราก็ไปถักดับเบิลโครเชต์บนหลักได้เลยค่ะ โซ่หนึ่งถักดับเบิลโครเชต์บนหลัก เราก็ถักตาข่ายด้านนี้มาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปเราจะถักในมุมต่อค่ะ ก่อนที่เราจะถักในมุมนี้เราถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ เมื่อถักโซ่หนึ่งแล้วเราถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งในมุมค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง ถักโซ่สองขั้นนะคะ ถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งในมุมเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เราข้ามหลักริมตรงนี้ถักดับเบิลโครเชต์ที่บนหลักกลางนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง เมื่อเราถักโซ่หนึ่งครั้งแล้วเราจะมาถักดับเบิลโครเชต์เราข้ามหลักนี้นะคะ มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุมด้านนี้ สองครั้ง หนึ่ง แล้วก็สอง จากนั้นเราก็ถัก โซ่สอง แล้วก็มาถักดับเบิลโครเชต์อีกสองครั้ง ในมุมเดิมนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นว่าเริ่มมีมุมแยกออกมา ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ในด้านนี้เราก็ถักลายตาข่ายต่อนะคะ ด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักดับเบิลโครเชต์ในหลักนี้ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่หนึ่ง ข้ามโซ่ดับเบิลโครเชต์บนหลัก ค่ะ โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลักนะคะ เราก็ถักลายตารางลายตาข่ายนะคะ มาจนถึงหลัก สุดท้ายตรงนี้ค่ะ มาถึงในมุมตรงนี้ก่อนที่จะถักในมุมเราถักโซ่หนึ่งครั้งก่อน แล้วถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งในมุมหนึ่ง แล้วก็สอง จากนั้นเราถักโซ่สองครั้ง หนึ่ง สอง ถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งในช่องเดิมค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง อันนี้จะเป็นมุมด้านขวานะคะ ต่อไปตรงกลาง เราถักโซ่หนึ่งครั้ง เราข้ามหลักริมนะคะ ไปถักดับเบิลโครเชต์ในหลักที่สอง ค่ะ เราถักโซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักริมมาถักดับเบิลโครเชต์ในมุมนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ถักดับเบิลโครเชต์หนึ่งครั้ง ค่ะ ในมุมตรงนี้มีดับเบิลมีโซ่สามอยู่แล้วที่เป็นดับเบิลโครเชต์หนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งก็เป็นสองครั้ง เราก็ปิดแถวในหลักที่ในโซ่ที่เราโซ่ที่สามที่เราติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะ จิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่สามค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สามนะคะ เราก็ ถักลอดห่วงเข้าไปใน มุมนะคะ เพื่อเริ่มต้นแถวใหม่ค่ะ เอาห่วงข้างนอก ลอดเข้ามาในห่วงข้างใน นะคะ จากนั้นเราถักโซ่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โซ่สามให้นับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรกนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่อีกสอง โซ่สองเป็นโซ่ที่คั่นระหว่างในมุมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักดับเบิลโครเชต์ในมุมอีกสองครั้ง หนึ่ง แล้วก็สอง ค่ะ เราก็ติดเข็มกลัดไว้ใน โซ่ที่สามนะคะ สำหรับตอนที่เราจะมาปิดแถวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถักด้านนี้โดยถักลายตาข่ายแบบเดิมนะคะ คือโซ่หนึ่งแล้วก็ดับเบิลโครเชต์หนึ่งนะคะ ค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง เราข้ามหลักนี้นะคะ ข้ามหลักริมมาถักในหลักถัดไปค่ะ โซ่หนึ่ง ค่ะ หลักนี้คือเป็นโซ่นะคะ เราไม่ถัก เรามาถักบน หลักของดับเบิลโครเชต์แถวล่าง โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลักค่ะ โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลัก ถักไปจนถึง มุมอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงด้านนี้เราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้ามโซ่ตรงนี้มาถักดับเบิลโครเชต์บนหลัก ตรงนี้เรายังเหลือ ดับเบิลโครเชต์หลักริมอีกหนึ่งหลักนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ข้ามหลักนี้ มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุมเลยค่ะ หนึ่ง สอง ถักสองครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ถักโซ่สองครั้งขั้นในมุม ถักดับเบิลโครเชต์อีกสองครั้งในมุมเดิม สำหรับด้านข้างด้านนี้ เราก็จะเพิ่มหลักด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้นะคะ มาถักดับเบิลโครเชต์หลักต่อไป ค่ะ โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามโซ่ตรงนี้ มาถักดับเบิลโครเชต์บนหลัก โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามโซ่ตรงนี้มาถักดับเบิลโครเชต์บนหลัก จากนั้นเราก็ถักในมุมต่อนะคะ ด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุม หนึ่ง สอง จากนั้นก็ถักโซ่สองครั้ง ถักดับเบิลโครเชต์ในมุมอีกสองครั้ง ค่ะ ต่อไปเราก็จะถักดับเบิลโครเชต์ไปด้านนี้ต่อนะคะ ด้วยการถักโซ่หนึ่ง ข้ามหลักริมมาถักบนหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามหลักนี้ ข้ามโซ่ตรงนี้ ตรงนี้มีโซ่นะคะ มาถักบนหลักถัดไปค่ะ ค่ะ โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามโซ่ตรงนี้มาถักบนหลักถัดไป โซ่หนึ่งครั้ง ถักบนหลักถัดไป โซ่หนึ่งครั้ง ถักบนหลักถัดไป ก็ถักต่อไปจนถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราถักมาจนถึงมุมนี้แล้วค่ะ ที่มุมตรงนี้ เมื่อเราถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักดับเบิลโครเชต์บนหลักนี้นะคะ ข้ามโซ่ตรงนี้ ถักมาถึงตรงนี้ ก็จะเหลืออีกหนึ่งหลักที่อยู่ทางด้านริม เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง หลักนี้ไม่ต้องถักข้ามเลยนะคะ มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุม หนึ่ง สอง แล้วก็ถักโซ่สองครั้ง มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุม สาม อ่า หนึ่ง แล้วก็ สอง ต่อไปเราก็จะถักด้านนี้ไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้มาลงในหลักถัดไป โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามโซ่นี้มาถักบนหลัก โซ่หนึ่งครั้ง ถักบนหลักนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้นะคะ มาถักดับเบิลโครเชต์ในมุมเลยค่ะ โอเค เมื่อเราถักดับเบิลโครเชต์ในมุม โซ่สามครั้งตรงนี้ถือว่าเป็นหลักแรก เราก็ปิดแถวโดยการลอดห่วงเข้าไปในโซ่ที่สามที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอก ลอดเข้าห่วงข้างใน ต่อไปเป็นแถวที่สี่ค่ะ วิธีการถักแถวที่สี่ก็เหมือนกับแถวที่สามทุกประการนะคะ เพียงแต่ขยายกว้างขึ้น ก็จิ้มเข็มเข้าไปในมุมเกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่สามครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โซ่สามนับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรก แล้วถักโซ่สองขั้นกลางระหว่างมุม ถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งในมุม หนึ่ง สอง ติดเข็มกลัดไว้ในโซ่ที่สาม ถ้าเพื่อนๆจำได้แล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะถักลายตาข่ายต่อค่ะ โซ่หนึ่ง ข้ามหลักนี้มาถักบนหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามช่องโซ่มาถักบนหลักถัดไป ต่อไปเราก็ถักบนหลักถัดไปได้เลยนะคะ เราข้ามโซ่หนึ่งโดยอัตโนมัติ โซ่หนึ่ง ถักบนหลักนะคะ โซ่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ถักมาได้สี่แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ห้า วิธีถักเหมือนเดิมทุกประการนะคะ เพียงแต่ขยายกว้างขึ้น ก็จิ้มเข็มเข้าไปในมุมนะคะ ลอดห่วงค่ะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เท่ากับดับเบิลโครเชต์หนึ่งครั้ง ถักโซ่อีกสองครั้ง ขั้นในมุมถักดับเบิลโครเชต์สองครั้งอีกในมุมนะคะ ค่ะ วิธีเริ่มต้นจะเริ่มต้นแบบนี้นะคะ นั้นก็ถักลายตาข่ายต่อค่ะ โซ่หนึ่งครั้ง ข้ามหลักนี้มาถักหลักถัดไป ค่ะ ต่อไปก็ถักโซ่หนึ่งข้ามโซ่ข้างล่างอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะเราจะถักบนหลักทุกหลัก โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลัก โซ่หนึ่ง ดับเบิลโครเชต์บนหลัก เพื่อนๆจะถักไปกี่แถวก็ได้นะคะ อาจจะเก้าแถว สิบแถว สิบเอ็ดแถว แล้วแต่ขนาดของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เราถัก ตอนนี้นะคะถักได้เก้าแถวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ ในเก้าแถวนี้ก็ด้านด้านยาว ด้านยาวนะคะก็จะประมาณเก้านิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้านสั้นนะคะ ในทางตรงข้าม ด้านสั้นนี้ก็ประมาณเจ็ดนิ้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ขนาดเล็กลงก็ลดจำนวนแถวหรือว่าขนาดใหญ่ขึ้นก็เพิ่มจำนวนแถวได้นะคะ การถักก้นกระเป๋า ลายตาข่ายทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถักกระเป๋าเป็นลายโปร่งๆนะคะ โดยที่อยากจะเปลี่ยนจากที่เคยถักเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เท่ากันทุกด้านก็เปลี่ยนมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีด้านหนึ่งยาวกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดค่ะ นารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ